มีใครมาเยี่ยม พ่อเปาแม่ออฟนะครับเนาะก็พอจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ นะครับ FC พอจะรู้จักพอจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่เนาะ เห็นว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับวันนี้ ก็ อาจจะเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยแล้วกันนะครับ FC เนาะ วันนี้นะครับแอดเห็นแม่นอกไส้นะครับมาพูดถึงเรื่อง นะครับไอ้ป่าตรงนั้นนะครับที่ตรงนั้นนะครับ นะเขาบอกว่าถ้าเกิดเรื่องราวนี้มันจบลงไปแล้วเนี่ย ก็เป็นไปได้ที่ลูกของเขาน่ะจะไปทำเรื่องขอนะครับนะ ขอเพราะว่า เอามาขอทำอะไรขอเอามาทำที่ทำมาหากินนะครับ แล้วก็จะบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า เขาเนี่ยเป็นบุคคลที่น่าสงสารที่สุดนะครับเป็นบุคคลที่น่าสงสารที่สุดแล้วก็มีลูกต้องเลี้ยงว่างั้นเถอะ <laughs> แล้วก็ทำการขอให้มันถูกต้องไง แอดก็งงว่าเฮ้ยมันได้ด้วยเหรอ <laughs> นะ ถ้าคุณเป็นคนอนาถาเนี่ยมันก็ยังพอมีเหตุผลบ้างนะว่า FC นะ จะเอามาขอที่ง่ายๆเลยเหรอ แอดว่ามันไม่น่าง่ายนะเรื่องนั้นน่ะ หนาวหรือยังอ่ะตอนนี้เหรอ ก็เย็นๆนะตอนนี้เย็นๆอยู่ อากาศก็เย็นๆอยู่ตอนนี้นะครับ แต่ก็เริ่มแล้วล่ะเขาบอกว่ามันจะอุณหภูมิจะลดลง3 ถึง 4 องศานะครับว่าอย่างนั้นนะครับ <coughs> นะ แอดว่านะเอาบอกตรงนะแอดว่ามันไม่ได้ง่ายๆนะคุณจะไปสร้างความชอบธรรมสร้างความ ให้เจ้าหน้าที่เขาสงสารนะมันไม่ใช่นะเขาไม่สงสารนะ หนึ่ง คุณได้ สิทธิ์ตรงนั้นแล้วเหรอ แล้วก็คือคุณเข้า ในโครงการนี้หรือยังนะครับ นะคนที่น่าสงสารมากกว่านี้มีเยอะ FC แอดว่านะเอาจริงๆนะ จะไปอ้างว่าอุ้ยต้องเลี้ยงลูกนู่นนั่นโอ้ยลูกคุณโตแล้ว <laughs> ไม่ใช่แบเบาะอยู่นะลูกคุณโตแล้ว เขาสามารถจะหุงข้าวนะครับ นะสามารถจะทำนู้นทำนี่ได้เป็น โตแล้วอ่ะพูดง่ายๆนะ นะมันไม่ได้เหมือนกับลูกน้อยแบเบาะขวบ 2-3 ขวบอันนี้ก็ว่าไปอย่างหนึ่ง แล้วก็ คุณ พูดง่ายๆว่ามันได้เลยเหรอ เข้า โครงการตรงนั้นหรือยังหรือว่าคุณเข้าระบบหรือเปล่า หรือว่าต้องเอามาเปรียบเทียบกันดูไหมว่า ตรงนั้นน่ะ คุณได้จริงหรือไม่ได้จริงก็คือ หนึ่งรายได้ถูกไหมล่ะ รายได้คุณได้ ปีเท่าไหร่นะปีไม่เกิน 30,000นะคุณมีไหมคุณได้ไหมล่ะ มันก็ไม่ใช่ไง FC โอ้จะมาขอเอาที่ตรงนั้นคืน จะมาขอให้ถูกต้องเนี่ย เอ็ดว่าไม่ได้หรอกนะ บอกตรง คนที่เขารอน่ะนะครับ คนที่เขาไม่มีที่จริงๆมีเยอะนะในหมู่บ้านนี้ก็มีแอดว่ามีอยู่แล้ว นะ แอดว่ามีอยู่แล้ว คนที่เขาอยู่ในโครงการน่ะ มันมีอยู่แล้วนะครับ อันนี้โอ้โห ขี่รถก็หรูหราอยู่แล้ว FC อะ ที่ก็มีหลายที่ บ้านก็มีหลายหลังอย่างเงี้ยเอา ใช่ไหมมันไม่ได้เข้าอะไรสักอย่างเลยนะครับจะไปขอเขาดื้อๆหรือเขาจะให้ไหมล่ะ เขาต้องสำรวจว่าคุณเป็นคนยากจนจริงๆเขาถึงให้นะครับ อยู่ๆจะไปขอเอาเนี่ยไม่ได้หรอกนะครับ สวัสดีครับผมนะครับคุณมนตรีนะครับ นะแอดว่าไม่มีทางได้หรอกเชื่อเหอะไปขอเขาก็ไม่ให้หรอกเอาแค่ตัวเองเอาให้รอดก่อนตรงนั้นดีกว่านะ หนึ่งถ้าคุณจะเข้าโครงการเข้าได้นะ เขาต้องตรวจสอบทรัพย์สินแล้วนะว่าจนจริงนะครับ รายได้อะไรเนี่ยคุณเสียภาษีเป็นล้านนะปีนึงโอ้โห <laughs> เห็นจกนาเขาบอกว่าคุณเสียภาษีเป็นล้านนะโอ้โหรายได้เท่าไหร่ล่ะคิดดู นะ แอดเสียภาษีทำงานอยู่ตอนนั้นเสียภาษีเท่าไหร่ครับ กี่หมื่นไม่รู้จำไม่ได้หรอกนะแต่ว่าถามว่ามันเป็นหมื่นไม่เป็นหมื่นอยู่แล้วนะครับ เสียภาษีเป็นหมื่น นะ คิดดูสิ เสียภาษีเป็นหมื่นก็ไม่ต้องไปคิดยากหรอกนะครับ ติดด่านประจิบนะครับขอบคุณมากครับผม ถ้าเสียภาษีเป็นหมื่นสองหมื่นเนี่ยมันก็เงินเดือนก็ ปีนึงก็เกือบล้านนะ FC นะไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ แต่อันนี้คิดดูสิ เขาบอกเสียภาษีเป็นล้านโอ้โหนะมันไม่ใช่แล้ว FC นะมันไม่ได้แล้ว ที่คุณจะไปขอเขาได้ไงมันเป็นข้อพิพาทกันอยู่ถูกไหมล่ะเขาก็ยึดเข้าสู่หลวง เขาจะให้ใครหรือเปล่านั้นนะครับมันก็ไม่เกี่ยวหรอก เขาจะไปให้เขาจะเข้าโครงการก็คือเขาจะดูคนที่เหมาะสมที่จะได้นะคนที่ ไม่มีที่ทางจริงๆเลย ไม่มีที่ทำกินเลยอยู่แบบอนาถาเลยเหมือนเก็บขยะไปขายอะแบบนั้นเลย เก็บเศษขยะเก็บนู่นเก็บนี่ไปขายอย่างนั้นนั่นแหละอันนั้นมันน่าจะสมควรที่จะได้ แต่ไปอ้างโอ้ยเขาต้องมีลูกเขาเลี้ยงนะลูกเขาต้องดูแลลูกโอ้ยลูกดูแลอะไร ใครดูแลใครนะครับ ใช่ไหมไปอ้างเอาลูกมาเนี่ย มันไม่ใช่เลยนะครับแอดบอกได้เลยงานนี้นะครับยังไงก็ไม่ได้ อย่าไปพูดเลยเอาแค่ว่าความผิดนี่มากน้อยแค่ไหนดีกว่าผิดยาวไปเรื่อยอย่างเงี้ย ใช่ครับผม มันก็อย่างนั้นไงเขาเสียเขาบอกว่าเนี่ยเขาเสียภาษีเป็นล้านนะโอ้ แอดแล้วตกใจเลยนะไม่ใช่ว่าแหม ใช่ไหมมนุษย์เงินเดือนเรายังรู้ว่าเสียภาษีเท่าไหร่ถ้ามันได้เข้าขั้นของมันน่ะมันเสียภาษี ขั้นต่ำอยู่แล้วนะครับ เพิ่งมาขี่คอใช่ไหม เห็นเอาหมามา ใช่ไหม ใช่ครับผมแอดก็เห็นเขาอยู่นะครับแอดได้เห็นเขาอยู่ว่างงใช่ไหมทำแบบไหนแอด ทำยังไงอ่ะ <laughs> ทำยังไง มันไม่ได้ไงตาชมพูมันก็ต้องเข้าใจนะอันนี้เราพูดกันตรงๆนะ คนที่จะได้ ที่ดินเนี่ยนะที่ทำกินเนี่ย มันจะต้องคนเนี่ยรายได้เดือนเดือนเท่าไหร่หรือปีเท่าไหร่รายได้มันจะมีข้อระบุไว้อยู่ มีระบุไว้อยู่ว่า แล้วคุณก็ต้องไม่มีที่อื่นที่มีรายได้คือพูดง่ายๆว่าไม่มีที่ทำกินเลยล่ะ ใครเสียภาษีเป็นล้าน มีโรงงานหรือยังหรือไง <laughs> ไม่มีหรอกพนักงานเหรอคนเดียว <laughs> แต่เสียภาษีเป็นล้านนะ FC โอ้โหถ้าเสียภาษีเป็นล้านเนี่ย แอดบอกได้เลยอ่ะโอ้โหปีหลายสิบล้านเอาจริงๆปีหลายสิบคือเกินกว่า1.8 ล้านอ่ะนะ คือบุคคลธรรมดาเนี่ยไม่เกินล้านแปด ถ้าเกินกว่า1.8 ล้านนี่มันจะอัพขึ้นไปอีก <coughs> เขาเรียกมันเป็นนิติบุคคลอ่ะ <coughs> เป็นบริษัทเป็นห้างหุ้นส่วนเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องมีพนักงานด้วย คนเดียวเนี่ยสามารถจะทำเงินได้เป็นสิบสิบล้านเนี่ยนะต่อปีเนี่ยแอดว่ามันก็เก่งเกินไปแล้วล่ะนะเอาจริงๆ <coughs> นะ มันคุยเวอร์เหรอ ใช่ไหมมันคุยเวอร์ก็ไม่รู้สิเขาคุยกันมาแบบนั้นนะ <laughs> แอดก็งงว่าโอ้โหถ้าเสียภาษีเป็นล้านนี่มันไม่ใช่ธรรมดานะแอดว่าเนี่ยเอาจริงๆ อาจจะเสีย 10% 15% หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะถ้ามีรายได้เกินกว่า1.8 ล้านนะครับก็จะเสีย ตามขั้นบันไดขึ้นไปนะครับ สูงสุดก็ประมาณนู้นนะ30แต่พูดง่ายๆนะ ต่างจังหวัดเนี่ยมันเสียไม่เท่ากทมหรือปริมณฑลหรอกนะการที่เขาทำบริษัทเนี่ยสร้างบริษัทขึ้นมาทำเป็นธุรกิจเป็นบริษัทนะมีพนักงานเป็นร้อยหลายร้อยคนอย่างเงี้ย อันนั้นจะเสียภาษีก็อีกขั้นหนึ่งแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็เสียภาษีอีกจำนวนหนึ่ง มันจะไม่ถึงเกณฑ์ ที่จะต้องเสียเยอะอะเพราะว่าอะไรอะ เพราะว่าคุณอยู่ต่างจังหวัดไง แล้วก็ไปดูที่โรงงานคุณทำอะไรใช่ไหมมีพนักงานแค่ไหนมีพนักงานต้องดูว่าพนักงานคุณมีกี่คนคุณไม่มีพนักงานเลยมันจะมีรายได้ขนาดนั้นใช่หรอ <laughs> ทำแบบถ้ามีรายได้ปีหลายล้านนะ FC แอดว่าในทำงานไม่มีวันหยุดอะ แล้วก็ทำงานไม่มีที่สิ้นสุดอะ เสาร์อาทิตย์ กลางวันกลางคืนทำหมดอะ แล้วขายของนี้ต้องรถจะวิ่งกันโอ้โหควันโขมงเลยล่ะเอาพูดง่ายๆส่งก็เป็น อย่าไปคุยเป็นชิ้นเป็นตัวเลยคุยกันเป็นตัน ต้องขายเป็นตันนะ <laughs> นะ มันต้องขายวันวันหนึ่งเป็นตันนะเสื้อผ้านะเอาพูดง่ายๆนะต้องขายขนาดนั้นนะคุยกันเป็นตัน หลายๆตันอย่างเงี้ยมันก็พอจะน่าเชื่อถือได้ ใช่ครับผมจะไม่ว่า แต่อันนี้เนี่ยคิดดูสินะแม่นอกไส้เขาบอกว่าเดี๋ยวไอ้เรื่องคดีของลูกเขาเสร็จนะไอ้เรื่องที่เนี่ยเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะทำการขอ นะทำการขอที่ดิน ที่ข้อพิพาทเนี่ยขอคืนก็คือทำเป็นเรื่องให้ถูกต้อง เขาว่าอย่างนั้นแอดว่ามันจะขอได้ล่ะ นะ ถ้าตัวเองไม่มีที่ทางทำมาหากินเลยก็ว่าไปอย่างอันนี้โอ้โหนะ ที่ทางก็มีหลายที่ ถูกไหม แล้วก็อะไรล่ะ รายได้ก็เยอะ มันไม่ใช่คนจนนะแบบนั้นน่ะเขาเรียกว่าคนรวยคนมีอันจะกิน <laughs> ปล่อยเงินกู้อย่างเงี้ย FC มันใช่ที่ไหนเล่านะครับมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ไง FC นะแอดพูดแล้วงงกับเขาเลยเนี่ยพูดง่ายๆว่าจะเอาขอ ที่ข้อพิพาทเนี่ยนะที่มีเรื่องพิพาทเนี่ยนะจะเอาคืน จะขอคืนเขาว่างั้นขอถูกแบบถูกต้อง เมื่อวานนี้เองใช่ไหมคุณมนตรี ถ้าเขาขายยาอมก็ไม่แน่นะ FC นะ แต่ถ้าขายเสื้อผ้าไม่มีทางอะนะแอดบอกเลยยาก ยากมันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ที่จะขายได้ขนาดนั้นนะ ขายต้องขายเป็นตันอย่าไปพูดเป็นตัวเลยเป็นตัน ขายเป็นตันเลยล่ะ ว่ากันแบบนั้นเลย ลุยกันเป็นตันตันอะว่าง่ายๆเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ FC นะเชื่อได้เลยว่า จะไม่หยุดแค่นี้หรอก มันพูดอะไรเวอร์วังอลังการนะครับ FC นะไม่เข้าใจเหมือนกัน ภาษีเขาบอกเสียเป็นล้านอ่ะปีหนึ่งโอ้โห นะ 2-3 หมื่น 4-5 หมื่นไอ้ว่ามันก็เยอะนะ เสียภาษีเนี่ยเยอะ แต่ว่าเสียเป็นล้านนี่โอ้โหนะรายได้ไม่ต่ำกว่าเป็นสิบสิบล้านเลย FC ปีหนึ่งเนี่ย นะ หลายสิบล้านเอาพูดง่ายๆดีกว่าต้องพูดกันอย่างนั้นดีกว่าหลายสิบล้านต้องคุยกันอย่างนั้นนะ ถึงจะเสียภาษีได้ขนาดนั้น แล้วคิดดูดิ เขาจะไปขอที่ดินได้ไหมล่ะ <laughs> ฮะ ขอที่ดินได้ไหม FC เอ็ดว่าไหมขอไม่ได้หรอก จะไปได้ได้ยังไงอ่ะ คุณมีรายได้เยอะขนาดคุณไม่ใช่คนจนแล้วนะครับ เอาจริงๆคำว่าคนจนไม่มีแล้วอ่ะ ใช่ไหม จะไปขออะไรล่ะคนจนนะ FC คนจนมันต้องไม่มีที่ทำกินเลยนะครับมีลูกหลายคนนะครับแล้วก็ ลูกก็ลำบากนะครับอันนู้นอันนี้นะครับรายได้ไม่ถึงปีละ 30,000 หรือยังไงเนี่ยนะเขาจะให้อยู่มั้ง เดือนหนึ่งไม่กี่พันอ่ะพันหรือ 2,000 อะไรอย่างเงี้ยรายได้ไม่มีอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะแต่อันนี้โอ้โห คือไม่เข้าอ่ะ มันต้องเข้าไอ้นี่ก่อนนะครับมันต้องให้เขาตรวจสอบก่อนนะครับว่าเขาจะได้หรือเปล่านะครับเขา มีสิทธิ์ได้ไหม แอดว่าเขาคงจะทิ้งไปยาวเลยนะที่ตรงนั้นนะแอดบอกได้เลยนะ ทิ้งไปยาวแล้วก็มีอีกจะโดนยึดอีกก็ไม่แน่ใจนะ FC ลองดูนะ ว่าที่จะมีการพิพาทเพิ่มเติมนะครับ มีแปลงที่อื่นที่มีความผิด ที่มีการ มีปัญหากันมีประเด็นกันน่ะเดี๋ยวก็โดนอีกนะครับโดนยึดอีก FC แอดบอกเลย ยึดแล้วก็จะสูญเสียที่ตรงนั้นไปอีกนะครับแบบไม่มีวันกลับเลย เดี๋ยวค่อยดู